ผมเรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ทิ้งไว้ <laughs> วันหนึ่งพอดีฝนตกด้วยนะฮะอันนี้เราก็มาทิ้ง เราก็จะมาลูบน้ำ นะครับ เพราะว่าตอนนี้สีรองพื้นอ่ะ มันออกเป็น เขาเรียกว่าอะไรปีกเปลือกเปลือกผิวส้มนะครับ ก็เดี๋ยวมาลูบให้มันเรียบเนียน เพื่อพ่นสีจริงนะฮะอันนี้เราโปเก็บ รอยไปแล้วนะอันนี้มาลูบ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลูบน้ำนะครับ ใช้กระดาษทรายเบอร์เก่านะ อันนี้ผมใช้เบอร์ห้าร้อย กับแปดร้อยนะครับ แต่ลูบห้าร้อยขัด ที่โป๊เก็บรอยตามดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลูบ เนี่ยฮะพื้นเพื่อพ่นสีจริงกันครับ ลูบให้รู้สึกว่ามันลื่นๆพอนะ เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่ได้ลูบอะมันจะออกสากๆนะครับ สังเกตดูว่าถ้ามัน ลื่น ลื่นมือแล้วก็พอครับ น้ำนี่ก็ผสมพวกซันไลต์หรือผงซักฟอกหน่อย เนี่ยก็ เรียบเนียนแล้วนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม อันนี้ก็เราลูบน้ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ พื้นมันก็จะเรียบๆนะครับ ก่อนลูบน้ำมันจะแบบสากๆนะครับ อันนี้ต้องลูบให้มัน เหมือนเรียบเนียนนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา มาพ่นสีจริงแล้วนะครับ เนี่ยเนื้องานก็ ให้มันเรียบๆนะครับ เวลาพ่นก็จะได้ไม่เหมือนเป็นเปลือกผิวส้มนะ อย่างที่เขาเรียกกัน นะครับ นี่จะมีนิดหน่อย โอเค ก็ขัดสองด้านแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็เนี่ยความยุ่งยากก็อยู่ที่เรามาติดหนังสือพิมพ์ฮะ ติดหนังสือพิมพ์ให้รอบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็กินเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงฮะ โอเค ยังไงก็ติดตามกันนะครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ท้องฟ้า ก็มีเมฆนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวจะรอดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาติดกระดาษกัน ครับผม ตอนนี้ก็ติดกระดาษเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ติดแค่พอพ่นเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวก็มา พ่นสีจริงกันครับผม ก็มาพ่นสีจริงกันครับ มีบรรยากาศก็ มีเมฆดำบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ วันนี้ต้องให้เสร็จ อัตราส่วนก็ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นี่เราก็ได้วัดไว้แล้วนะครับ ทำการมาร์กไว้แล้วหนึ่งต่อหนึ่ง ใช้กระป๋องน้ำที่กินนะวัดเอา แล้วก็มาร์กตำแหน่งที่เรา จะเติมนะครับ ผมกะก็ ค่อยๆทำนะฮะก็เอาเดี๋ยวทับทีละกระป๋อง โอเคเดี๋ยวเราก็วัดตำแหน่งที่เรามาร์กเอาไว้นะครับ ก็สีหนึ่งทินเนอร์หนึ่ง ก็สีหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ทินเนอร์ใช้เป็น ทู เค นะฮะ ก็อีกหนึ่งส่วนนะครับ ขีดเราอยู่นี่นะครับ โอเคหนึ่งส่วนหรือหนึ่งส่วนนะครับ โอเค ก็คนให้เข้ากันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมพ่นกันครับผม แดดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มา แต่ของผมเนี่ยจะเป็นพ่นแบบปกติก็ทฤษฎีนะฮะสองเที่ยวเปียกนะฮะ สองเที่ยวเปียกหนึ่งเที่ยวโรยนะฮะแต่นี้ผม กลัวสีพื้นกลัวพื้นมันแบบ ไม่เนียนนะฮะผมก็เลยจะแบบโปรยกลัวมันพองนะ เดี๋ยวก็ได้แก้กันได้โอเคนะครับ เอ๊ะกาวที่ใช้ก็เป็น หนึ่งจุดสาม นะฮะ หัว หนึ่งจุดสาม ก็ปรับเหมือนเดิมสองรอบครึ่งนะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็เราก็พ่นสีจริง แล้วนะครับสองรอบเรียบร้อยนะครับ พื้นผิวก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวประตูนี้ก็เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา จะได้เคลือบแลกเกอร์ไหมครับ เคลียร์จะได้พ่นเคลียร์ไหมเคลียร์ภาษาช่างนะครับ ผมก็แลกเกอร์แล้วกันแลกเกอร์ ทู เค นะครับ นี่เราก็พ่นละอองเก็บใต้ล่างแล้วนะครับ นี่ใกล้แล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับผม ก็รองพื้นก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ได้งานเนี่ยครับ นี้ยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะฮะเดี๋ยวเรามา ดูบรรยากาศโลกครับบรรยากาศโลกก็อึมครึมอีกแล้วนะครับ ก็จะให้เสร็จวันนี้นะครับเคลือบแลกเกอร์ สองรอบนะเดี๋ยวเราทิ้งตรงนี้ไว้สักพักเลย แล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศโลกอีกทีหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยว ต่อกันด้วยแลกเกอร์ครับ ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามา พ่นแลกเกอร์นะครับมาผสมแลกเกอร์กันอัตราส่วนก็ สี่ต่อหนึ่งนะครับ นี่เรามีไม้วัด สี่ต่อหนึ่ง เราจะเอาขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ ก็คือกาหนึ่งนะฮะ ก็คือกาหนึ่ง นะครับเรากาพ่นสองรอบพอนะแล้วก็กาเอา สามหรือสี่ ผมก็เอาแค่สามนะฮะ สี่ต่อหนึ่งนะครับ แค่สาม ตัวนี้เป็นเนื้อแลกเกอร์นะต่อไปก็ hard hard นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อแลกเกอร์นะครับ แล้วไปอีกขีดหนึ่งก็ ทินเนอร์ ทู เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อแลกเกอร์ hard แล้วก็ทินเนอร์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อ hard ทินเนอร์ โอเคอันนี้ ต่อไปก็เป็น hard hard ก็คือหนึ่งส่วน ทินเนอร์ ทู เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค โอเคจะไปท้ายรถกัน ก่อนพ่นนะเราก็ใช้ผ้าเหนียวตัวนี้นะครับ ลูบ เอาเศษฝุ่นออกก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเช็ดสองด้านนะครับโอเคมาลุยกันเลยครับ พ่นแลกเกอร์ โอเคเดี๋ยวมาต่อรอบสองนะครับตัวนี้ เอ๊ะ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ดูได้ยินเม็ดฝนแล้วฮะเดี๋ยวเราเก็บก่อน ครับผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ แลกเกอร์ สองรอบนะครับ ตรงกลางก็จะมีนิดหน่อยนะฮะ เรื่องฝุ่นเม็ดแล้วก็ น้ำฝนก็แก้ไขกันไปครับผม นี่ฮะเงาที่เราได้นะครับเม็ด เม็ดนะครับเกล็ด นี่นะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็น ก็คือมันยังหมาดๆอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้แห้งนะเดี๋ยวรอ ให้มันแห้งนะครับก็นี่ครับความเงา มาได้ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ถือว่า ในระดับหนึ่งฮะเศษเหลือแล้วก็พ่นให้มันจบไปเลยครับท้ายเทย นะฮะพ่นเคลือบไปเลยเพราะว่าเดี๋ยว ว่าจะเอาไฟมาติดตรงนี้ด้วยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจาะรู ที่กันชนท้ายนะฮะเป็นเพจ แล้วก็ว่าเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเคเวลาเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราก็รอแห้งเดี๋ยวก็ประกอบ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพ มาให้ดูอีกรอบนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ หลังจากหยุด ห้าหก วันนะครับ งั้นก็ฝาก กดติดตามช่องเดอะขุนพล Studio เราด้วยนะก็จะมีการตกแต่งรถ นะครับในรูปแบบของเรานะฮะ ทำเองฮะเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะเป็นเหมือน อพวกปั๊มลมแล้วก็กาพ่นที่เราใช้นะครับ อุปกรณ์ โอเคครับผมฝากช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม